กองวัณโรค กรมควบคุมโรค ตอนที่สอง รู้ได้อย่างไรว่าเป็นวัณโรค เชื้อวัณโรคจะเข้าสู่ร่างกายโดยการหายใจ มีเพียงหนึ่งในสิบของผู้รับเชื้อที่มีโอกาสติดเชื้อ โดยส่วนใหญ่เชื้อวัณโรคมักจะไปฟักตัวอยู่ที่ปอด โดยปกติแล้วเชื้อวัณโรคจะมีระยะฟักตัวอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงแปด สัปดาห์ หลังจากนั้นผู้ป่วยที่ติดเชื้อจะเริ่มแสดงอาการอ่อนเพลีย ไอแห้งๆ หรือมีเสมหะ เบื่ออาหาร น้ำหนักลด มีไข้ต่ำๆ และมีเหงื่อออกตอนกลางคืน อาการไอเรื้อรังมักเป็นมากกว่า สอง สัปดาห์ ในรายที่เป็นมากๆ จะเหนื่อยหอบ หรือไอเป็นเลือด ถ้าหากเกิดในเด็ก อาการมักจะรุนแรงกว่าผู้ใหญ่ เพราะมีภูมิคุ้มกันน้อย ผู้ป่วยวัณโรคในระยะเริ่มแรกอาจไม่มีอาการแสดงใดๆ ซึ่งกรณีนี้มักจะตรวจพบโดยบังเอิญจากการเห็นจุดในปอดโดยการเอ็กซเรย์ ดังนั้นหากพบว่าตัวเรามีอาการไอติดต่อกันเกิน สอง สัปดาห์ หรือไอมีเสมหะปนเลือด เราก็ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจและทำการรักษาต่อไป